วันหนึ่งอ่ะคนเราอ่ะมันควรกินโปรตีนเท่าไหร่ให้เหมาะสมกับแบบเป้าหมายในการแบบว่าใช้ชีวิตแล้วก็การลดน้ำหนักของตัวเองอะไรเงี้ยเดี๋ยวพอจะขึ้นให้บนจอนะคะทุกคนก็สามารถไปคำนวณดูได้ว่าแบบว่าสำหรับเป้าหมายของเราอ่ะเราควรจะกินโปรตีนอยู่ที่เท่าไหร่มาถึงตรงนี้ทุกคนก็น่าจะเห็นภาพแล้วว่าการกินโปรตีนเนี่ยมันสำคัญต่อการใช้ชีวิตของเรายังไงใช่ไหมวันนี้พี่วาก็เลยมีตัวช่วยนะคะมาทำให้เรา hit protein goal ของเราได้ง่ายขึ้นก็คือตัวนี้นั่นเอง เป็นเมจิ High Protein นะคะเป็นนมโปรตีนสูงพร้อมดื่มตัวนี้นะคะทุกคน1ขวดมีโปรตีนถึง28กรัมนะคะสูงมากๆแต่ว่าแคลต่ำเพียงแค่170แคลเท่านั้นนอกจากนั้นนะคะทุกคนยังไม่เติมน้ำตาลทรายนะคะไขมันต่ำแล้วก็แคลเซียมสูงด้วยคือ zero สมชื่อเลยนะคะทุกคนนอกจากนั้นยังมีวิตามินที่สำคัญต่อการแบบซ่อมแซมกล้ามเนื้อของเราเช่นวิตามิน B3 B6 แล้วก็ B12 อีกด้วยนะทุกคนตัวนี้คือตัวที่พี่วาชอบที่สุดแล้วทุกคนคือมันเป็นโปรตีนที่แบบกินง่ายนะคะแล้วก็แบบรสชาติดีเหมือนกินแบบนมรสต่างๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดใครรู้นะคะดูช่องพิมวามานานๆก็จะรู้ว่าน้องคนนี้คือของโปรดพิมวาเลยคือรสกล้วยนะคะเหมือนกินนมกล้วยที่เกาหลีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ล่าสุดนะทุกคนคือเขาออกอันใหม่มาด้วยนะคะเป็นรสกาแฟซึ่งฉันชอบกินกาแฟมากอันนี้พิมวาลองไปในคลิปนี้นะคะทุกคนบอกเลยว่าแบบนัวมากรวมรสใหม่ตอนนี้นะคะทุกคนก็มี5รสด้วยกันแล้วนะคะมีรสชาเขียวนะรสจืดรสกาแฟรสช็อกโกแลตแล้วก็รสกล้วยนั่นเองสำหรับคนที่สนใจนะคะสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะแล้วก็ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยมีท็อปโลตัสบิ๊กซีนะคะสามารถหาสาขาใกล้ๆบ้านเราได้เลยนะฝากสปอนเซอร์ของวันนี้ไว้ด้วยนะคะขอบคุณมากๆสามารถไปซื้อกันได้อุดหนุนกันได้นะคะทุกคน